สวัสดีครับท่านผู้ชมเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับแหมเมื่อกี้เกือบจะหลุดชื่อ OMG 2 ไปนะครับ เกือบหลุดไปแล้วนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หน้าโทรศัพท์ในหน้าคลิปรู้สึกแปลกๆหรือเปล่า รู้สึกคลิปมันกว้างๆยาวๆขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ผมได้ทำการอัปเกรดโทรศัพท์ใหม่นะฮะก็ซื้อใหม่นะครับ ซื้อต่อจากแฟนนะฮะคือแฟนผมมีโทรศัพท์ 2 เครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะฮะเครื่องที่ผมซื้อต่อจากแฟนเนี่ยนะครับเป็นเครื่องสำรองนะครับ ซึ่งแฟนก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็คือใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ ประมาณว่าเครื่องหนึ่งแบตหมดก็เอาอีกเครื่องหนึ่งมาเล่น เครื่องหนึ่งแบตหมด ก็เอาอีกเครื่องหนึ่งมาเล่นอะไรประมาณนี้นะฮะก็โอเคนะครับ เครื่องนี้ก็เป็น Oppo A15s นะครับหรือว่า A15s นะครับ ส่วนสเปคนะครับผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ CPU เป็น MediaTek Helio P35 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.35 GHz นะฮะ 2.35 GHz นะครับ แต่ว่าผมไปดูในหน้าเว็บบอร์ดเนี่ย ของ Snapdragon 660 เนี่ย มันบอกว่า Snapdragon 660 เนี่ย มีความเร็วอยู่ที่ 2.00 GHz นะฮะ ซึ่งผมงงมากว่าทำไม Snapdragon 660 กับ MediaTek Helio P35 เนี่ยทำไม P35 ถึงมีจำนวน GHz ที่มากกว่าถึงจุด35 นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้เท่าไหร่นะฮะก็พอดูคร่าวๆใน YouTube นะครับทางด้าน CPU นะครับ ก็จะเป็น MediaTek Helio P35 ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สเปคหน้าจอนะครับ ก็เป็นหน้าจอ 6.52 นิ้วนะครับ แรม4 กิก ROM 64 กิกนะครับผม อ่ะโอเคนะฮะ โทรศัพท์ก็แรงขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก็แรงพอที่จะอัดเกมนี้ได้นะครับ คือเครื่องเก่าผมเนี่ย อัดเกมนี้ไม่ได้นะครับ คืออัดไปได้ประมาณตาสองตา แอปอัดหน้าจอก็เด้งจบ มันตัดเองเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไร หรือว่าเครื่องมันร้อนหรือว่าแรมไม่พอนะครับ ก็ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้เครื่องนี้ก็คือเพิ่งใช้ได้วันนี้นะครับ ผมเล่นเกมบันทึกลับสามก๊กไปประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ แต่ไม่ได้ชาร์จแบตนะ 1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยจากแบต 55 นะครับ ลดลงไปเหลือประมาณ 47 นะครับ ซึ่งค่อนข้างประหยัดแบตเลยนะครับ เพราะว่าแบตที่เขาให้มาเนี่ยประมาณ 4,400 มิลลิแอมป์ 4,400 นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ 3,000 นี่เยอะแล้วนะ 4,400 ก็โคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็เครื่องไม่ร้อนเลยนะฮะใส่เคสด้วยนะครับ ย้ำว่าใส่เคส ห้องก็เป็นพัดลมนะฮะ ผมก็วางโทรศัพท์บนที่นอนนี่แหละนะครับบนที่นอน เล่นไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็เอาโทรศัพท์มาแตะใส่แขนดูปรากฏว่า ไม่ร้อนเลยนะครับมันจะเป็นอุ่นๆนะฮะ มันจะอุ่นๆนะครับมันจะไม่ร้อนนะฮะถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ทีนี้คลิปของเรา ก็จะลื่นไหลมากขึ้นนะครับ เกมบันทึกลับสามก๊กนะครับผมก็เล่นเป็นวุยนะฮะเล่นเป็นวุยก็คือจะเป็น เตียวครับตัวแรกนะครับเป็นเตียวครับนะฮะแต่ว่า ตัวอื่นๆเนี่ยยังเป็นก๊กผสมอยู่อย่างตัวนี้ก็เป็นจกเป็นขุนศึกหัวโตนะครับตัวนี้ก็เป็นโจ๊ก เป็นขุนศึกเป็นง้อนะครับคือมันยังผสมกันอยู่นะครับแต่หลักๆจะเล่นวุยก๊กนะฮะ โอเคนี่ครับเตียวครับตัวเดียวก็เกือบ 40,000 แล้วนะพลังลบนะฮะ เกมนี้พลังลบไปไวมากนะครับเกมบันทึกลับสามก๊กนะฮะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาอัด arena ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผลศึกนะครับนี่ คือตอนที่ผมเล่นเกมนี้ประมาณ2ทุ่มประมาณ2ทุ่มหรือประมาณนะฮะ คู่ที่1เนี่ย เป็นพลังลบประมาณ 700,000 นะครับ และพอมาดูตอนนี้ก็ประมาณ4ทุ่ม อ๋อไม่ใช่ครับขออภัย5ทุ่ม5นาทีนะฮะก็เปลี่ยนใหม่นะครับเอา เมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้นี่เมื่อกี้เวล40นะฮะ อ่ะช่างมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกกันเลยนะฮะ ไหนขอดูความลื่นไหลหน่อยแล้วกันนะฮะ พูดถึงความลื่นไหลมันลื่นอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็นวุยผสมง้อนะครับทีมทางด้านซ้ายนะฮะ เพราะว่ามีซุนกวนด้วยนะครับ ซุนกวนเนี่ยน่าจะเป็นของง้อนะ แต่ว่าตัวอื่นยังเป็นของวุยก๊กนะฮะอย่าง เตียวเลี้ยวเตียวครับแฮหัวเอียนนะฮะ อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้นะครับมันตายไปแล้วนะฮะ นี่ฮะลื่นๆเลยนะฮะสบายๆนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่พูดยี่ห้อเขานะฮะแต่ว่า ถ้าไม่พูดยี่ห้อเดี๋ยวมันจะหลงนะครับถ้าบอกว่า A15s เนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับก็พูดยี่ห้อไปเลย เขาไม่จ่ายนะครับ <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะ ก็ ยาวๆนะฮะ ทีมขวามือก็เป็นง่อกกนะครับ ก็จบไปแล้วในตาแรกจบไวมากนะฮะ ถ้าเป็นคู่ที่พลังลบหลักล้านเนี่ยน่าจะตีกันนานอยู่นะ จำได้ว่าตีกันนานมากนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นทางด้าน จกก๊ก นะครับเจอกับวุยก๊กนะฮะแต่ว่า ทีมซ้ายมือเนี่ยก๊กซ้ายมือเนี่ยมีกงซุนจ้านนะครับ ซึ่งกงซุนจ้านในหลายๆเกมเนี่ยมันจะเป็นของ กองกำลังหรือว่าขุนศึกนะฮะ ส่วนมากคนที่เขาเล่นเกมบันทึกลับสามก๊กเนี่ยเขาเล่นแนว เขาจะเล่นแนวก๊กผสมนะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเล่นก๊กผสมนะฮะ อย่างมีคนนึงนะครับพลังลบ 2,000 กว่าล้านนะครับเขาก็เล่น จ๊กก๊กผสมกับวุยก๊กซึ่งผมก็ไม่เข้าใจ หลักการของเกมนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นจริงจังวันนี้แหละนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นจริงจังวันนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก ก็มาอัดเอาสนุกๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ ดูคลายเครียดดูฆ่าเวลาได้นะครับผม ก็กราบขออภัยนะครับท่านผู้ชมหลายคนที่อาจจะไม่ชอบเกมนี้นะครับ แต่ผมว่าท่านผู้ชมส่วนมากก็น่าจะชอบนะครับเพราะว่า OMG 2 กับเกมนี้เนี่ยมันก็แนวคล้ายๆกันนะครับ เกมนี้มันจะมี skill อยู่2แบบนะฮะ ก็คือเป็น skill โกรธของทางด้านขุนพลแต่ละตัวนะครับแล้วก็จะมี skill ประสาน ของ ขุนพลอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ skill ประสานทางด้านล่างจอนะฮะที่มันจะมีอยู่4 skill ประสานนะครับ มันจะมี skill damage สูง skill รักษา skill มึนงงแล้วก็ skill แนวตั้งนะครับ มันก็หลากหลายนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างหลากหลายเนาะ ก็ทำการบ้านมาดีนะครับแต่ว่าเรื่อง การ balance ค่า stat ขุนพลเนี่ยก็ยัง ทำได้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เลือด1 ล้าน ATK 20,000 นะฮะ เขา balance ขุนพลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือเขาตั้งใจทำแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับ เขาอาจตั้งใจทำแบบนี้แต่แรกก็ได้นะครับ แต่เอียนสีของทีมขวามือเนี่ยถึกมากนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่ก็ ค่อนข้างดีเลยนะครับ มันก็เล่นได้หลายแบบนะฮะ ทั้งก๊กผสมแล้วก็ก๊กเดียวกันทั้งทีมนะครับ แต่ถ้าจะให้ได้ความสามารถสูงสุดก็เล่นก๊กเดียวกันทั้งทีมนะฮะ มันจะได้ถูกจับคู่จับคู่จะได้ถูกต้องอะไรมานั้นนะฮะ ก็จะได้ค่า stack ค่าสถานะที่เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับในการจับคู่เนาะ โอเคนะครับ อัดได้ลื่นๆเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะพอศัตรู พอคู่ต่อสู้ที่เขาตีกันพลังลบหลักล้านเนี่ย มันจะจบช้านะครับจบค่อนข้างช้า เนื่องจากว่าการ balance ขุนพลนะครับค่า ATK กับค่า HP เนี่ย เขา balance มาอันนี้เท่าไหร่นะฮะเขา balance มา ไม่ค่อยสมดุลกันนะครับไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่ อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมก็ได้นะฮะมันก็แล้วแต่คนนะครับ เป็นจ๊กก๊กเจอกับวุยนะครับคือเกมนี้คนเล่นวุยค่อนข้างเยอะนะครับ วุยก๊กกับจ๊กก๊กเนี่ยคือเยอะมากนะ ตัวเลข damage ก็ สุดยอดจริงนะครับ น่าจะหลักการคล้ายๆกับเกม Dynasty Hero ก็ได้นะครับ ก็คือ damage ที่เป็นตัวสีแดงก็เป็น damage ทั่วไปนะครับ ส่วน damage ที่เป็นตัวสีเหลืองออกทองๆก็อาจจะเป็น damage cri นะครับ อ่ะโอเคเหมือนกันจริงๆนะฮะเหมือน Dynasty Hero เลยนะครับ ก็คือ damage สีแดงก็เป็น damage ทั่วไป damage กายภาพทั่วไปนะครับ ส่วน damage สีเหลืองออกทองทองก็เป็น damage cri นะครับเป็น damage critical หลักการเหมือนกันเลยนะฮะ เกมนี้มันมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับว่า Dynasty Score นะครับ สกอร์ที่ไม่ใช่ SCORE ที่เป็นหมายความว่าแต้มนะไม่ใช่นะครับ สกอร์ณที่นี้ก็ SCROLL นะครับ สกอร์ พูดถึงสกอร์แล้วนึกถึงรองเท้านะฮะ รองเท้าบ้าเลยคู่ละ800-900นะครับแพงมากนะ ก็ไม่ซื้อมาใส่หรอกนะครับมันแพงเกินนะฮะ ถามว่าใส่แล้วมันเท่ไหมนะครับใส่แล้วมันก็เท่นะฮะ แต่มันก็เป็นรองเท้าฟองน้ำปกตินี่แหละนะ ถ้าใส่แล้วเหาะได้เนี่ยโอ้แจ่มนะฮะ โอเคนะครับ เอายังหิวเลือดเพิ่มเรียบร้อยนะฮะ โดนจูร่งเก็บไปนะครับทางด้านเอียนสีนะ ถึกเกินนะฮะ เป็นตัวฮิวเลือดที่ค่อนข้างถึกเลยนะ นี่ครับอีกแล้วนะครับจกปะทะวุยอีกแล้วนะฮะ คือเกมนี้คนเล่นจกกับวุยเยอะมากนะครับ ไม่มีใครเล่นง้อกับขุนศึกเลยนะ คือง้อกับขุนศึกเนี่ยนานๆจะเห็นทีหนึ่งนะครับแต่เห็นหลักๆก็เป็นจกกับวุยนี่แหละนะฮะ จกกับวุยนี่มันไปได้ทุกเกมจริงๆที่เป็นเกมสามก๊กนะฮะ จกกับวุยนี่เห็นเยอะมากนะครับ แหมมันลื่นไหลดีจริงๆนะฮะ ตัวเลข damage นี่คือ เวลา damage มันนับเนี่ยไม่สะดุดเลยนะครับ เป็น Helio P35 ที่ค่อนข้างแรงนะ อาจจะบวกกับแรม4 กิกด้วยนะฮะ คือเกมแนวนี้นะครับเกมแนว turn-based เนี่ยมันก็ไม่ค่อยกินแรมเท่าไหร่นะฮะ มันไม่ค่อยกินแรมนะฮะ เกมที่กินแรมกินพื้นที่หน่อย ผมมองว่าเป็นเกมแนว Battle Royale ซะมากกว่านะครับ หรือว่าแนว Open World นะฮะเกม Battle Royale นะครับ เกม MOBA อะไรอย่างนี้นะฮะกินแรมค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นพวก ROV นะครับ Mobile Legends ผมมีแผนว่าจะ cast เกม Mobile Legends ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีท่านผู้ชมดูไหมนะครับเพราะว่าตอนแรก ตอนประมาณผู้ติดตามผมหลัก100เนี่ยผมก็เคยทำนะฮะ ไม่ใช่สิผู้ติดตามประมาณ ผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ผมเคยอัพลงประมาณ 7-8 คลิปนะ ยอดวิวก็ หลัก 20-30 นะครับแสดงว่าตอนนั้นผู้ติดตามนี่ประมาณหลักร้อยนะครับ หลัก100นะ ตอนนี้ผู้ติดตาม 400 จะ 70 แล้วนะครับ อีกประมาณ 5 ท่าน ก็ 470 แล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เราไม่รีบร้อนนะครับ โอ้โห skill แรงมากนะฮะ skill นกฟีนิกซ์เนี่ยเราก็ได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่เข้าใจง่ายนะครับ เล่นแล้วเข้าใจง่ายนะฮะนี่เห็นไหม มันมีศึกมันๆให้ดูแบบ ดูจนขี้เกียจดูเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม โจ๊กกับวุยอีกแล้วนะฮะ อ๋อไม่ใช่นะครับ อ๋อโจ๊กกับวุยถูกแล้วนะฮะ แต่ว่า ครั้งนี้จะออกแนวผสมนะฮะ อย่างทีมซ้ายมือเนี่ยก็มีทั้งง้อ มีทั้งจ๊ก มีทั้งวุยนะครับ มีแฮหัวตุ้นนะฮะ แล้วก็พวกเตียวหุยฮองตงที่เป็นของจ๊กนะครับ แล้วก็มี โลซกที่เป็นของง้อด้วยนะครับ ส่วนทีมขวาน่าจะเป็น มีง้อนะครับ มีไต้เกี้ยวซุนกวนที่เป็นง้อนะครับ ส่วนเอียนสีเนี่ยเป็นตัวฮิวเลือดประจำก๊กวุยนะครับ ส่วนอุยเอียนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นก๊กอะไร อุยเอียนน่าจะเป็นจ๊กก๊กนะครับ เพราะว่า OMG 2เนี่ยอุยเอียนเป็นจ๊กก๊กนะฮะ เกมนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าครับว่าท่านผู้ชมจะชอบเกมนี้หรือไม่ หรือท่านผู้ชมจะชอบเกม OMG 2 ซะส่วนมากนะครับ ก็ ผมก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ เผื่อมันจะ เปลี่ยนความคิดท่านผู้ชมให้หันมาชอบเกมนี้ได้นะครับ คือผมมองว่าการที่เราเล่นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันก็ดีไปอีกแบบนะฮะ มันจะได้ไม่จำเจเกินไปนะครับ อ่ะ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผม อีกเหตุผลที่ผมไม่อยากเล่น ไม่อยาก cast ไม่ค่อยอยาก cast เกม OMG 2 นะครับ ก็เพราะว่ามันเล่นมานานนะฮะ เล่นมานานอาจจะไม่ใช่เหตุผลหรอกนะครับ แต่ผมเล่นหลายเซิร์ฟนะฮะ เล่นหลายเซิร์ฟ แล้วผนวกกับว่า พลังรบมันขึ้นช้านะครับ ผมก็เลยรู้สึก ใจมันออกนะฮะ พูดง่ายๆคือใจมันออก มันเบื่อ มันเปิดนะฮะ มันเบื่อนะครับ ก็เลยอ่ะ บันทึกลับสามก๊กนะครับ แต่ผมมีแผนว่าจะ เล่นสามก๊กรีบอร์นด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นบลีดนะฮะ บลีดเทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ หรือไม่ก็เกมใหม่ของทางด้านรีบอร์นนะฮะ Hitman Reborn นะครับ เกม turn-based เปิดใหม่เยอะมากนะครับ วันพันแมนอะไรอย่างนี้นะฮะคือวันพันแมนเนี่ยคือต้องเติมเยอะนะต้องเล่นนานๆจริงๆนะครับ ผมมีโอกาสได้เล่นประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับพลังลบไม่ถึงแสนด้วยซ้ำนะ พลังลบขึ้นประมาณแสนนิดๆเองนะครับคือ พลังค่อนข้างขึ้นช้านะครับมัน ขึ้นช้าจริงๆนะครับ แต่ว่าเกมบันทึกลับสามก๊กเนี่ยพลังลบนี่แบบโอ้1,000-2,000 ล้านเนี่ยเติมประมาณ100,000เองนะฮะ100,000เนี่ยได้ประมาณ VIP 12 VIP 13 นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสตาร์แล้วกันนะครับรู้สึกติดลมนะฮะ โอเค ก็ยังคงเป็นวุยก๊กนะครับเจอกับจ๊กก๊กนะฮะ มีทั้งจ๊กมีทั้งวุยนะครับ เมื่อทีมซ้ายมีเตียวครับด้วยนะ เตียวครับเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเล่นอยู่นะครับก็เป็นตัวที่ จะว่าดีมันก็ดีนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้หวังอะไรนอกจากหวัง damage นะครับ หวังแค่ damage ติดมึนไปแล้วฮะเตียวครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ประสานนะครับ ที่อยู่ตรงทางด้านล่างจอนะฮะ มันก็จะมี skill damage แล้วก็ skill รักษา นะครับอยู่2ประเภทนะ ส่วน skill โกรธของขุนพลเนี่ย ก็แยกออกไปนะครับก็คือ skill ประสาน ตรงล่างจอเนี่ย กับ skill โกรธของขุนพลเนี่ยมันแยกกันนะครับก็คือเอาง่ายๆ มันจะมี skill 2แบบในการโจมตี1ชุดนะครับ เห็นไหมอันนี้จะเป็น skill ประสานนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นประสานนะครับ คือดูไม่ยากนะฮะอันไหนประสานอันไหน skill ขุนพลนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นสังเกตเห็นลูกไฟที่มันอยู่ใต้หลอดเลือดขุนพลไหมครับ ก็เหมือนกับเกมOMG 2นะฮะแต่ว่า OMG 2เนี่ย มันจะเป็นขีดนะครับ แต่ว่าเกมบันทึกลับสามก๊กเนี่ยมันจะเป็นก้อนลูกไฟนะครับอารมณ์เหมือนพวก Samurai Master นะครับที่เป็นก้อนลูกไฟ ถ้าเกิดว่าเต็ม4ก้อนก็สามารถออก skill โกรธได้นะครับ นี่ โทรศัพท์นี่มันลื่นไหลดีจริงๆนะฮะ โอ้โหเตียวหุยก็แรงใช้ได้นะครับ ติดคลิด้วยแหละนะ อันนี้เป็น skill heal เลือดนะครับ skill heal เลือด ขนาด heal เลือด 60,000 เนี่ยหลอดเลือดแทบไม่กระดิกเลยนะฮะเลือดขุนพลมันเยอะนะครับ เลือดขุนพลเยอะแต่ ATK เนี่ยมันไม่เยอะตามเลือดนะฮะ เขา balance ขุนพลมาแบบนั้นนะครับเขาตั้งค่ามาแบบนั้น แต่ก็สนุกดีนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็เล่นง่ายเข้าใจง่าย นะครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชม หลักๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความสนุกนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ฝันดีทุกท่านนะครับฝันดีทุกท่านเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ ขออนุญาตส่งเข้านอนนะฮะ ใจเกเรนะครับ <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะ